ก่อนไปชมคลิป ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปรู้จักกับเครื่องมือใหม่ ฟีเจอร์ใหม่ของ Canva ที่เพิ่มมาช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการทำ Presentation ให้กับเรานะคะ เคยไหมคะที่แบบว่าเราออกแบบไปแล้ว มีคอนเทนต์แล้ว มีภาพแล้ว แต่เลือก background ไม่ถูกนะคะ ปัญหานี้จะหมดไปอย่างแน่นอนเมื่อเราใช้ฟีเจอร์นี้ค่ะ เพราะว่าจะมี เอ ไอ นะคะมาช่วยเลือกเป็น background ให้กับงาน present ของเราเนี่ย โดยที่เขาจะคัดเลือกตามคอนเทนต์แล้วก็สีของคอนเทนต์ที่เราวางไว้ในสไลด์นั้น หรือว่าภาพนะคะ องค์ประกอบต่างๆที่เราวางไว้สไลด์นั้นค่ะ เครื่องมือนี้อยู่ตรงไหนนะคะ เพื่อนๆก็คลิกที่หน้า present นะคะ แล้วก็ดูที่แถบเครื่องมือด้านบนค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เครื่องมือนี้นะคะจะชื่อว่า Magic BG นะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ง่ายๆเลยอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านบน Magic BG ตัวนี้จะช่วยเราในการที่จะสร้างเป็น background ให้กับงานออกแบบของเรา งาน present ของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ลองเอาภาพสองภาพนะคะ ซึ่งจะมีสีส้ม แล้วก็มีสีเหลืองนะคะ แล้วก็เรียกว่าเตรียมตัวที่จะทำในลักษณะของงานเกษียณนะคะ เราก็เป็นภาพของผู้ที่อยู่ในวัยเกษียณสองท่าน แล้วก็เอามาจัดวางไว้ในสไลด์นะคะ จากนั้นเวลาที่เราจะใช้เครื่องมือ Magic BG เนี่ยให้เราคลิกนะคะ ที่สไลด์นั้นนะคะ ให้ขึ้นแถบสีม่วง หรือว่าสีน้ำเงินนี้นะคะ รอบๆพื้นหลังของแผ่นงานแผ่นนั้นของเรานะคะ จากนั้นเราก็ไปคลิกที่ Magic BG ที่ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกนะคะ เอ ไอ เขาก็จะจัดการประมวลผลจากคอนเทนต์นะคะ รวมไปถึงภาพ Element ต่างๆ ที่เรามีอยู่ในหน้านั้น เพื่อที่จะคิดแล้วก็สร้าง background ให้เราเองนะคะ เดี๋ยวเรารอดูผลประกอบการจากน้อง เอ ไอ ของเรานะคะ เราก็ได้ภาพที่สดใสมาเลยค่ะ ก็เป็นผู้ที่จะกำลังเกษียณอยู่สองท่านนะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเลือกใช้ผลลัพธ์ไหน เขาจะแสดงผลลัพธ์ออกมาให้เราด้วยกันสี่ผลลัพธ์นะคะ รวมไปถึงให้พร้อมที่ เอ ไอ เขียนมาด้วยว่าเป็น Social Community Engagement with Friendly Interaction and Inclusive นะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะพิมพ์ด้วยภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยไปแทนที่พร้อมที่ เอ ไอ เขาคิดให้ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือก Generate Again ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองเลือกกันนะคะ เราลองคลิกดูตัวนี้นะคะ โดยส่วนตัวก็ชอบอันนี้เพราะว่ามัน relate กันกับวงกลมที่อยู่ในภาพของบุคคลนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าเรานะคะลองพิมพ์ใหม่นะคะ เป็นอย่างอื่น เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ว่าเราจะบอกว่าเป็นทุ่งดอกไม้นะคะ ทุ่งดอกไม้สีสดใส แล้วเราก็คลิกที่ Generate Again ค่ะ แล้วก็รอนะคะ ให้ เอ ไอ เนี่ยเขาประมวลผลเพื่อที่จะสร้างภาพ background ตามที่เรา prompt เข้าไปนั่นเองค่ะ ครั้งแรกนี้เราเป็นการให้เขานะคะ จัดการสร้างให้จาก Element หรือว่า Content ที่เรามีอยู่ในหน้าสไลด์นั้นเลยนะคะ อ่า เขาก็จัดการสร้างนะคะ ทุ่งดอกไม้สีสดใสมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เราสามารถไปคลิกดูทีละผลลัพธ์ได้เลยนะคะ อ่า ส่วนตัวชอบอันนี้นะคะ เพราะว่าดอกไม้ดูดอกใหญ่แล้วก็สดใสนะคะ ทีนี้อีกปุ่มหนึ่งค่ะ เรามีปุ่ม Surprise Me นะคะ เดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าเราคลิกที่ปุ่ม Surprise Me จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คลิกหนึ่งครั้งที่ Surprise Me ค่ะ แล้วก็รอ เอ ไอ เขาทำงานสักครู่หนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ ผลลัพธ์ที่ เอ ไอ สร้างให้นะคะ เฮ้ย สวยกว่าที่เราพร้อมเองอีกค่ะ อ๋อ ชอบชอบชอบค่ะ อันนี้ นี่นะคะ เราก็สามารถที่จะเอาภาพหรือว่าคอนเทนต์ของเรานะคะ จัดการไปวางไว้ในเพจโดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะใช้ background แบบไหนนะคะ แล้วก็มาให้ เอ ไอ ตัว Magic บี จี เนี่ยช่วยจัดการสร้าง background ที่มันเข้ากันได้ดีกับคอนเทนต์หรือว่า Element ที่เราเอามาวางนะคะ นี่เดี๋ยวเราลองฉายสไลด์นี้ให้ดูนะคะ อ่า เป็นยังไงคะ พอเวลาเราเอาไปนำเสนอแล้ว ก็เก๋มากเลยใช่ไหมคะ โอ้ย นี่ช่วยประหยัดเวลาในการคิดหาภาพ background ไปได้เยอะเลยนะคะ แถมยังมีอะไรใหม่ๆที่นอกออกไปจากกรอบที่เราคิดด้วย หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในการใช้งานเครื่องมือแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆใน Canva หากไม่อยากพลาดเทคนิคใหม่ๆ ฟีเจอร์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ